ในโลกที่เต็มไปด้วยตัวเลข เรื่องราวไม่ใช่แค่คำพูด ข้อมูลเชิงปริมาณ บอกเล่าด้วยตัวเลขที่มีหลักฐาน จากคะแนนที่ได้ถึงวันที่เกิด ทุกอย่างนับและวัดได้ มันช่วยให้เราเข้าใจ โลกที่กว้างใหญ่ด้านแท้จริง ข้อมูลเชิงปริมาณ ในมือนักวิทยาศาสตร์ช่วยเคราะห์ทำนาย ในโลกนี้ที่เต็มไปด้วยปริศนา จากการทดลองในห้องแล็บ ถึงการสำรวจความคิดเห็น ข้อมูลเลขานุการ ในขณะที่ข้อมูลมีค่า ก็มีข้อจำกัดในตัวมัน ไม่สามารถบอกเล่าเรื่องราวหรือความรู้สึกได้ จำเป็นต้องใช้ร่วมกับเชิงคุณภาพและภาพรวมที่ครบถ้วน ข้อมูลเชิงปริมาณ คือเครื่องมือหนึ่งในหลายวิธี ดังนั้นใช้มันอย่างมีสติ ในการศึกษาและการวิจัย